สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามา ดูสวนมะระน้องน้อง หน้าเพิ่นกำลังเก็บมะระค่ะ อันนี้เพิ่นแบบว่าบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดค่ะ เจอน้ำท่วมสองเทื่อ มันก็เลยแก่นค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้น้ำยัง นี่น้ำฝนตกข้างอยู่ค่ะ เมื่อนั้นเปิดน้ำใส่ พอเปิดน้ำใส่ฝนก็ตกแล้วตอนนี้ฝนก็ตกมาเรื่อยๆ น้ำก็เลยขังอยู่ค่ะ นี่เพิ่นมาเก็บค่ะ เพิ่นมาเก็บมะระอันนี้มะระปลอดสารนะคะ ไม่ได้ใช้สารพิษไม่ได้พ่นยาค่ะก็เลยแบบประมาณนี้แหละค่ะ ได้สำไรก็เอาสำนั่นค่ะ มะระปลอดสารค่ะ เพิ่นไม่ได้สารใช้สารเคมีค่ะถ้าใช้สารเคมีมันสิดกกว่านี้ค่ะเพิ่นไม่ได้ใช้ค่ะ นี่ค่ะ กระป๋อง จับแมลง อันนี้เพิ่นห่ออยู่ค่ะแต่ว่าฝนมันตก อันนี้ใส่ถุงค่ะ มันยังอยู่ นี่ค่ะ อันนี้ห่อแล้วแบบว่าฝนมันตกมันเลยเปียกถุงเปียกกระดาษ กระดาษร่วงลงพื้น นี่ค่ะ เห็นป่ะค่ะเพื่อนๆพูนมองไกลๆคนนะ มองไกลๆคนนะคะ เห็นป่ะค่ะ ดกดก มาถ่าย นี่ค่ะมองไปไกลๆจะเห็น มะละมะละปลอดสาร บ่ขมเด้อค่ะมะละอันนี้กินแล้ว ลองกินแล้วถึงพูดได้ บ่ขมค่ะ พอดีเลยค่ะ กินกับอันก๋วยเตี๋ยวมะละแซ่บค่ะพี่น้อง บ่ขมค่ะพี่น้อง บ่ขมอีหลี ค่ะหมกหน่วยหมกใหญ่หนึ่ง โอ้ยค่ะเดี๋ยวจะขามไป ขามไปลงพุ่นค่ะ เดี๋ยวจะขามน้ำ เบิ่งยายแก้วจมน้ำเบ้อ บึ๊บว้า พี่ค่ะ พูดอันนี้ลงพุ่นค่ะนี่ มันมีจักแถวสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแถวค่ะ แปดร่องค่ะพี่น้องมึงเนี่ย งามงามมึงเนี่ยทางนี้ดกดกนะพี่น้อง เนี่ย หลายหน่วยค่ะ ดกค่ะ ดก ลูกงามๆค่ะอันนี้ ไปค่ะ มาไปทางพี่ทางเดินมาทางนี้ ทางเดินไป โอ้ลง ดกหลายค่ะดกหลาย ดกหลายค่ะพี่น้องดกหลายดกหลาย เดี๋ยวเฮาสิอ้อมไปพุ่นเฮากลับหลังกัน กลับหลังค่ะเพื่อนๆเนี่ย ฝนก็มาอีกแล้วค่ะพูน มืดมาแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ยังบ่ตกก็ฮ้อนอยู่อบอ้าวประมาณ สิบเอ็ดโมงค่ะเพื่อนๆสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงค่ะ อ่าให้มาดูลองนี่ เพื่อนๆว้า ดกขนาด เขาสิขามลองน้ำแล้วมันอึ๊บ มาค่ะเพื่อนๆ มะละมะละปลอสาร กินแซ่บค่ะบ่ขม บ่ขมค่ะ กินกับก๋วยเตี๋ยวมะละแซ่บ นี่ค่ะ หอยงามงามพอนะอันนี้ห่อ นี่ค่ะนี่ค่ะ หน่วยมะละค่ะหน่วยมะละได้ยินบ่ค่ะ ได้ยินบ่ยายแก้ว เว้า เว้าอยู่ในสวนมะละ คันเสียงเบาก็ ขอโทษขออภัยด้วยนะพี่น้อง ลูกใหญ่ๆลูกงามๆนี่ค่ะ ลูกนี่ ลูกนี้ยังบ่พอเก็บ ไปค่ะเบิ่งแน่เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆมะละปลอสาร ค่ะมะละปลอสาร เพิ่นมักปุ๋ยใส่เองค่ะมักปุ๋ยใส่เอง มักฮอร์โมนใส่เองค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าปุ๋ยปีนี้แพง บ่ไหวค่ะ บ่ไหว ลูกนี้งามขนาดเลย งามค่ะเพิ่น ลูกใหญ่ งามงามงาม พาเพื่อนๆมาเบิ่ง พามาชมสวนมะละค่ะมื้อนี้นก นี่นกเข้ามาเก็บกินได้เลยค่ะ บ่ขมค่ะ เก็บกินในสวนได้เลย เก็บกินได้เลยได้เลย ดกคักดกคัก เดี๋ยวห้องไปดู อันที่เพิ่นเก็บแล้ว เพิ่นแพ็ค อันนี้ที่เพิ่นแพ็คครับเพื่อนๆห้องไปดูกัน นี่ค่ะ เอาไปดูที่เพิ่นเก็บไว้เด้อไป ไปนำกัน โอ้ พี่เพิ่นเก็บไว้นี่ กาเขียวๆนี่ นี่ กองไว้เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อึ๊บพี่ กองไว้เลย ลูกงามๆ นี่ค่ะ เก็บไปขาย ค่ะเพื่อนๆอันนี้มัน มันบ่บ่เต็มที่ค่ะเพราะว่าเจอฝนเจอแดด มันเลยได้สำนี้ค่ะ โอ้ สวนเพิ่นสวนมะระ สวนมะระเพิ่นโอ้ย ปลูกมะระปลอดสารค่ะ กว้าง ตรงเนี้ยเขียวลืมๆมาแล้วค่ะมืดมืดมาแล้วฝนที่ตกแล้วค่ะเพื่อนๆมองไปไกลๆ โอ้ค่ะเห็นแตะมะระ แตะมะระ หอยต้องแต่งต้องแต่งอยู่หลายอยู่ค่ะ มันเป็นมะระปลอดสารค่ะ มันเจออันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก มันก็เลยอันนี้คือปลายแล้วค่ะนี่เพิ่นสิเอาถิ่มแล้วค่ะ มันก็เลยได้ส่ำนี่แต่แรกๆนี่โอ้ย ระโยงระยาเลยล่ะค่ะนู้นมองไปไกลสิระโยงระยาหลายกว่านี้ค่ะ อันนี้เพิ่นเจอทั้งฝนทั้ง ร้อน ทั้งน้ำท่วมสองเทื่อ เลยได้ส่ำนี้ค่ะ พอกินค่ะ แต่ว่าคัน พอเก็บก็สิบ่ได้แล้วพอกิน คันได้หลายมันต้องพอเก็บพอเก็บเงิน เงินสิได้กอบเป็นกอบเป็นกำอันนี้ได้แต่พอแบบว่าพอกินพอใช้ได้พอกินพอใช้ค่ะเพื่อน ขอบคุณมากมายค่ะที่มารับชมเจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ